สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เดี๋ยวเรามา ทดสอบน้ำหอม นะ เดี๋ยวพี่ฮูกออกไปก่อนนะ จึงนะแล้วเราก็ใส่ อุปกรณ์ป้องกันกันนิดนึง นะคะอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะ มาทดสอบน้ำหอมกัน นะ กับสูตรใหม่ สูตรนี้นะคะ มีน้ำมันมะพร้าว ปาล์มโอเลอิน อะโวคาโด รำข้าว มะกอก castor oil ก็คือน้ำมันละหุ่ง นะ สูตรเนี้ยนะ ตั้ง superfat เอาไว้ 3% นะคะ 3% ของ 500 กรัมนะคะ ใช้น้ำมันแค่ 500 กรัมนะคะ เราจะทำแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ นะแล้วก็ นะ เราคิดว่าพอเราตั้งสูตรนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราคิดว่าอันนี้มันจะ trace ช้านะคะ เพราะว่ามันมีน้ำมันอ่อนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็มีน้ำมันอ่อน ในกรณีนี้ก็คือนี่อะโวคาโด รำข้าว olive นะคะ แล้วก็ castor oil นะคะรวมๆกันแล้วเท่าไหร่ 30 44 54 นะคะ ก็คือใน 100 เนี่ย มีน้ำมันอ่อนเยอะกว่าน้ำมันแข็ง นะคะ ก็กะว่าเอาไว้เล่นลายนะคะสำหรับคนที่แบบว่าสายเล่นลายนะคะ อย่างนี้เราก็มาดูกันนะนี่น้ำด่าง นะคะ น้ำด่างอันเนี้ย เรากรองไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้น้ำด่าง ใช้ด่าง คอสติกโซดานะคะ แล้วก็เอามาละลายน้ำกลั่นนะคะ มีบางคนถามมาบอก เอ๊ะ มีน้ำด่างที่แบบสำเร็จรูปอะไรเงี้ย เราไม่ได้ใช้แบบนั้นนะ เราใช้แบบนี้นะคะ ก็ควบคุมได้ง่ายนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของด่างค่อนข้างสูงนะคะ เราก็ ใช้ น้ำด่างที่กรองแล้วเนี่ย ค่อยๆเทลงไป นะ วิธีการทดสอบน้ำหอมนะคะ ก็ ตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะมาทำปฏิกิริยากับ สูตรน้ำมันของเรายังไงใช่ปะ นี้เราก็ต้อง มีวันที่ทดสอบ <laughs> ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเอาจริงเลยนะถ้าเกิดมันเทรดเร่งเทรดขึ้นมางานพังเนื้อสบู่เสียไปแล้วยุ่งเลยใช่ไหมคะเราก็ต้อง ทดสอบน้ำหอมกันนิดนึงเวลาเราทดสอบน้ำหอมหรือทดสอบสูตรใหม่ๆเราก็ ควรจะทำน้อยๆนะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองมากนะคะตอนนี้ยิ่งต้องประหยัดด้วยใช่ไหมนะคะ เราก็ทำแค่น้ำมัน500กรัมนะคะ เนี่ยนะคะเทลงไปเรียบร้อยนะแล้วก็เราก็เตรียมอันนี้ไว้นะเนี่ย แต่ละกลิ่นนะคะอันนี้คือโม นะคะเดี๋ยวเราจะ แยกนะคะแยกอันเนี้ยลง นะอันเนี้ยทั้งหมดเวลาเราทำออกมาแล้วแหละเราจะได้สบู่ที่711กรัมนะคะ เราก็ เตรียมไว้6กลิ่น นะคะเตรียมไว้6กลิ่นเราก็จัดเลยค่ะ ประมาณ100กรัมนะคะ เดี๋ยวถ้าเราจะชั่งเลย ก็ดีเหมือนกันนะคะ ชั่งเลย100ก็จะเป๊ะขึ้น โอเค เนี่ยก็คือแนวโน้มว่ามันจะไม่เร่งเทรดนะคะ ก็คือ เป็นสูตรน้ำมันที่ไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่นะคะก็เป็นไปตามคาด แต่พอเวลาโดน น้ำหอมแล้วมันจะ มีความขุ่นความใสมีลักษณะการเร่งเทรดยังไงเดี๋ยวเราต้องเทสเราจะได้รู้นะคะ โอเค อุ้ยเลย อันนี้เลยไป120 โอเค100พอดี พอไม่ไลฟ์ก็ไม่เห็นโทรมาเนาะ <laughs> พอเวลาไลฟ์ปุ๊บโทรมาเลย เอ้ยไม่ใช่พอไม่ได้อัดเสียง อยู่ตั้งนาน โอเค บางคนซื้อน้ำหอมบอกครูทดสอบยังคะ <laughs> ทีนี้กลายเป็นว่าเลยต้องทดสอบก่อน ถึงจะซื้อขำดี ไม่หรอก นะจริงๆแล้วทุกคนต้องไปเทสสูตรของตัวเองด้วยนะหมายว่าเราจะทดสอบนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะใช้สูตรไม่เหมือนเรานะคะ หรือว่ามีสาร additive อะไรที่มากกว่าเรานะคะ โอเค ทีนี้เราก็ ทีนี้เราเจ็ดเท่าไหร่711ใช่ไหม711เนี่ยเราก็ ใส่ แต่ละอันมันก็คือ กลิ่นละ3กลิ่นละ3กรัมนะคะ3กรัมก็คือเต็มอันเนี้ยค่ะ เต็มหลอดเนี่ยเอาโฟกัสไหมเนี่ย นะ เราก็จะดูดมาให้พอดีเลย นะ อันนี้ ต่อไป ทามาริน ทามารินคือ มะขาม เอามะขาม อันนี้เริ่มขุ่นๆขึ้นมาแล้ว เลมอนกราสนะคะ เริ่มขุ่นๆขึ้นมาแล้ว อย่างนี่มันคือกระดังงานะ
อันนี้แม่
แม่ แม่ ก็แสดงว่าสูตรน้ำมันนี้ไม่ค่อยเร่ง trace นะเนี่ยเรายังทำงานทันอยู่ แม่ใส่ตรงช่องเลย เนี่ยคือถ้าคุณผสมสีก็ยังมีเวลาทันอ่ะ นะ สูตรนี้เล่นลายได้
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์อันนี้เป็น EO ลาเวนเดอร์ เนี่ยยังได้อยู่ ลาเวนเดอร์นะจริงๆอะ safe สุด หมายถึงว่า ใช้ได้กับคนส่วนใหญ่อะ เรายังไม่เร่ง trace ด้วยดีดี โอเค
แทมมารีน
Tamarind คือมะขามไทยอะมะขาม แบบไทยเลย อย่างเงี้ยไม่เร่งนะคะ อันสุดท้ายคือ cinnamon คือนี่เป็นส่วนเปลือกของ cinnamon นะ น้ำหอมแต่ละอันนี้มันอันนี้สีเข้มเห็นไหมแต่ละกลิ่น มันจะมีสีไม่เหมือนกันนะ นั่นก็อาจจะส่งผลกับ สี ของก้อนสบู่ที่เราได้ตอนท้าย เนี่ยสูตรเดียวกัน สูตรน้ำมันเดียวกันนะคะใส่น้ำหอมไปแต่ละอันนี้อันนี้กระดังงาเห็นไหมกระดังงา สีอ่อนสุดเลย ทามารินไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมมันมีพอดีมันมีแสงเข้ามาด้วยเลมอนกราสหรือ ตะไคร้นะคะ ก็ สีก็จะเข้มขึ้นนิดๆนะคะแม่นี่คือมดยอบนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมนะ ส่วนอันนี้ซินนามอนนะสีก็จะออก แปลกกว่าคนอื่นเขานะคะ มันมีสีของตัวเขาดูออกมาด้วยนะอันนี้ลาเวนเดอร์นะคะลาเวนเดอร์ นี่ลองดูลักษณะใช่ไหมเขาก็เริ่มเซตละเริ่มเซตละ เริ่มเซตตัวอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ เราทำการทดสอบอย่างเงี้ยนะก็ควรจะใช้โมแบบเนี้ยนะคะจะได้แยกให้มันชัดแล้วสีและกลิ่นมันจะได้ไม่ตีกัน นะคะ ตัวเลมอนกลาสนี่ก็จะเนื้อหยาบๆขึ้นมานิดนึง นะคะ ซินนามอนเนื้อยังเนียนอยู่นะคะแต่อันนี้ก็คือลักษณะของแต่ละกลิ่นที่แบบณตอนนี้นะคือมันยังมีความเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะเวลาที่มันกลายไปเป็นก้อนสบู่แล้วมันยังเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะบางคนบอกว่าเอ้ยสั่งนมข้าวไปแล้วแบบสีมันออกแบบเขียวๆอะไรเงี้ยตอนที่ทำอ่ะแต่ว่าเวลาที่มันเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับสีของสบู่นะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลว่าตอนทำเราแบบมันไม่เร่งเทรสทั้ง6กลิ่นนี้ไม่เร่งเทรสนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เนื้อเสีย นะคะต้องมี หาวันทดสอบนิดนึงนะคะแต่ละกลิ่นที่เราเลือกมาใช้นั้นผลต่อเทรสมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสูตรที่ไม่เร่งเทรสแต่ถ้าน้ำหอมเร่งเทรสก็จบกันนะคะแต่วันนี้นะคะทำสูตรขึ้นมาใหม่นะคะทำสูตรนี้ขึ้นมาใหม่นี้ก็คือ ตัว avocado oil เนี่ยช่วยชะลอ trace ได้ดีนะคะเราก็เลยสูตรเนี้ยมาทดสอบนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะใครที่ซื้อน้ำหอมไปตัวใหม่ๆนะคะหรือว่าซื้อน้ำหอมร้านนู้นร้านนี้ไปเนี่ยลองทำดูนะคะจะได้ ทดสอบเปรียบเทียบดูนะคะว่ากลิ่นไหนจะเหมาะกับสูตรที่คุณใช้นะคะเนี่ยเห็นไหมสูตรเดียวกันก็ส่งผลต่อสีต่างกันนะคะเดี๋ยวตอนที่เสร็จ ตอนที่ทำเสร็จเดี๋ยวก็จะเอามาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้กระดังงา ค่ะก็จะสีออกทึบๆนิดนึง นะคะ ก็ยังเป็นคงไม่ discolor แล้วก็ไม่ เล่น trace นะคะการ discolor ก็คือการเปลี่ยนสีแบบ เปลี่ยนแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสีน้ำมันธรรมดา นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งสีอะไรนะคะนี่คือสีน้ำมันที่ออกมาหลังจากที่ทำปฏิกิริยากับ น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ กระดังงานะคะ ก็จะออกด้านๆนะ ถึงบอกว่าต้องทดสอบนะคะ แม้ว่าสีจะออกมาคล้ายๆกันเนี่ยบางทีนะคะ กลิ่น แต่ละกลิ่นมันให้ความเงาให้ความ ทึบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ นะออกเงาๆเห็นไหมคะ ออกเงาๆกลิ่นมะขาม อันนี้กลิ่น ตะไคร้สีจะสดใสขึ้นนะคะ สีสดใสขึ้นแล้วก็เงางามนะ อันนี้ มดยอบนะคะหรือแม่นะคะ ก็เงางามเช่นกันเนียนด้วยนะคะเนียนทุกอันนะคะแต่ว่าอันนี้จะออกมาเนื้อด้าน นะคะ ซินนามอนนะคะ สวย ซินนามอน ออกมาคล้ายเนยเลย แล้วก็ ไม่ค่อยเงาเท่าถ้าเทียบกับตัว ตะไคร้นะคะอันนี้ลาเวนเดอร์นะคะก็เงาเงา นะคะ สีก็ยังคงเป็นเฉดเดิมนะคะแต่อันนี้จะเข้มสุดออกเหลือง นะคะ เมื่อเทียบกับตัวนี้ที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวถ้าในทางการทดลองเขาจะเรียกว่าแบบตัวที่ควบคุมไว้นะคะ คือไม่ได้ใส่อะไรเลยถ้าเนื้อ ไม่ได้ใส่เลยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ออกมาเนี่ยคือเราแช่เย็นนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้แช่เย็น วันรุ่งขึ้นก็ยังเอาออกไม่ได้นะคะ ถ้าอยากให้เอาออกได้ก็คือต้องแช่เย็น อันนี้ก็นะคะการทดสอบ น้ำหอมว่า เร่งเทรสไหมก็เรียบร้อยนะคะ ผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูวิธีนี้นะคะ ไม่ว่าจะ ซื้อร้านไหน แล้วก็ไม่ว่าจะเริ่มทำด้วยสูตรอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า อยากรู้ก็ลองทำด้วยวิธีนี้ดูนะคะ หลังจากนั้นค่อยเติมสีเติม additive อื่นๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่า น้ำหอมสามารถทำปฏิกิริยาทำให้สีของสบู่เปลี่ยนไปนะคะ เราเรียกว่า discolor นะคะ หรือว่าบางทีก็ทำให้เนื้อของสบู่เปลี่ยนไปทำให้แข็งเร็วอะไรอย่างเงี้ย พังได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่า น้ำหอมมันเร่งเทรสนะคะ ทีนี้ การทดสอบผลการทดสอบ 6 กลิ่นนี้ ก็ปรากฏว่าไม่เร่งเทรส ไม่ discolor นะคะ คือสีไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แล้วก็ เนื้อสบู่ไม่เสีย ไม่เร่งเทรส ไม่ทำให้ก้อนสบู่มันแข็งอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือสรุปว่าผ่านทุกตัวนะคะ เพียงแต่ว่าในรายละเอียดนะคะ อาจจะมีบ้างที่แบบว่าสีออกโทนนั้นโทนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังเป็นโทนเดิมนะคะ เป็นแบบว่าเข้มอ่อนแตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ